นักแถศรีธนญชัยตอนศรีธนญชัยหาความตายมาใส่ตัวอีกแล้ว ครั้นเมื่อสมเด็จพระเจ้าเจษฎาไปทรงกิจราชการ ทรงพบเห็นกับคนเกิดแก่เจ็บตายก็เกิดความอาเพศเวทนา ท่านก็ตรัสกับเหล่าขุนนางว่าพวกเราคงหนีความตายได้ไม่พ้น ความเกิดแก่เจ็บตายเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้และแน่นอน พวกท่านเห็นด้วยหรือไม่ ขุนนางก็ตอบไปว่าเห็นด้วยพระเจ้าค่ะ และศรีธนญชัยมันก็คิดอะไรไม่รู้ไปขัดกับสมเด็จพระเจ้าเจษฎาบอกว่าคนเราถ้าไม่ถึงที่ตายก็ไม่ตายหรอกพระเจ้าค่ะ พระเจ้าเจษฎาได้ยินเช่นนั้นก็โมโหขึ้นไปอีกบอกว่าบ้าคนอย่างมึงนี่นะจะขัดกูไปเรื่อยถึงไหน งั้นมึงก็พิสูจน์ให้กูดู พระเจ้าเจษฎาก็สั่งให้ทหารไปต่อกรงอย่างแน่นหนาและจับศรีธนญชัยไปถ่วงน้ำที่ชายทะเล แล้วบอกไปว่าดูซิมึงจะรอดตายได้ยังไง ถ้ามึงยังบอกว่ายังไม่ถึงที่ตาย แต่ศรีธนญชัยก็ตอบไปว่าได้พระเจ้าค่ะ แต่ขอชุดฉลองพระองค์ด้วย พระเจ้าเจษฎาก็เลยถามว่ามึงจะเอาไปทำอะไรศรีธนญชัยก็ตอบไปว่ากระหม่อมจะเอาไว้ระลึกถึงพระองค์หากแม้นข้าพเจ้าจะต้องตายจริงๆ สมเด็จพระเจ้าเจษฎาก็อนุญาต แล้วเมื่อข่าวที่ศรีธนญชัยจะถูกจับอยู่ในกรงแล้วเอาไปถ่วงน้ำตรงชายทะเลศรีธนญชัยก็ร้องเพลงด้วยความสบายใจ จู่ๆก็มีเรือสำเภาจีนที่มาจากการค้าขายมาพบกับศรีธนญชัยและถามไปว่าทำไมถึงท่านถึงมาอยู่ที่นี่ศรีธนญชัยก็ตอบไปว่าท่านเห็นชุดของข้าไหมเนี่ยชุดของพระราชา พวกทหารมันต้องการให้ข้าเป็นพระราชาที่นี่แต่ข้าไม่อยากเป็น เดี๋ยวอีกสักพักมันก็จะมาดูอีกว่าข้าจะยอมเป็นหรือไม่ ถ้าหากข้ายอมเป็นมันก็จะปล่อยข้า พ่อค้าคนจีนได้ยินเช่นนั้นก็คิดในใจว่าไอ้นี่มันโง่แท้เขาให้มันเป็นราชามันไม่อยากเป็น ก็เลยถามศรีธนญชัยว่าข้าขอเป็นได้ไหมศรีธนญชัยก็บอกว่าได้เลยงั้นเรามาเปลี่ยนตัวกัน แล้วเมื่อเปลี่ยนตัวกันเสร็จศรีธนญชัยก็นำเรือสำเภากลับบ้านไป และนำทรัพย์สินบางส่วนที่เป็นผ้าแพรเอาไปถวายสมเด็จพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าเจษฎาถึงกับทึ่งในความสามารถของศรีธนญชัยและก็ตรัสกับมันว่าเอ็งนี่มันตายยากจริงๆข้าเราสงสารไอ้พ่อค้าคนจีนนั้นจริงๆที่ต้องตายแทนเองศรีธนญชัยก็ตอบไปว่าข้าไม่สงสารมันหรอกพระเจ้าค่ะก็มันอยากเป็นราชาแทนพระองค์ พระเจ้าเจษฎาก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็คิดว่าเออมันก็จริง